สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผม แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วกับเกม Arcane The Armor Collector นะครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันตามคำสัญญาที่บอกไว้ในคลิปก่อนนะ แต่เสียดายจริงๆว่าไม่ได้เล่นนะครับผม ก็จะบอกว่า สี่ ด่าน หลังจากตอนแรกคลิปที่แล้วมันเป็นโอกินาวาใช่ปะ แล้วเราก็มาเป็น Hell Crave แล้วก็มาเป็นไซบีเรียนะครับผม แล้วก็เป็น Breach ต่อไปก็จะมาเป็นอียิปต์เหมือนเดิมครับผม แต่เป็นด่านบอสนั่นเอง จะบอกว่าด่านที่มันเป็นสองไงสองที่มีเพื่อนเราช่วยสู้ ก็ก็แบบราบรื่นนี่ครับผม แต่มาด่าน Breach เนี่ยครับผม คือแบบมีสู้คนเดียวแล้วคือดูมีกี่ทีมอะสองสี่หกทีม my god คือเยอะมาก และแบบฆ่าไปยี่สิบตัวกว่าจะชนะคือแบบสูสีกันมากบอทก็เก่งมาก อืม แล้วเดี๋ยวผมให้ให้ไปดูนี่ก่อน ของ อ่าโอเคก็นี่ครับผม แต่คือด่านบอสผมยังไม่ได้ผ่านนะ เออ ก็คือได้มาถึงเป็นโล่นี้ครับผม โล่สีแดงกับสีขาว ก็คือมันจะเป็นป้องกันโจมตีไกลกับโจมตีใกล้นะครับผม ประสิทธิภาพมันต่างกันแค่นี้ อืม ผมก็เอาเลือกโจมตีไกลมา เออ แล้วก็เกาะ อันนี้เราก็เอาให้เพื่อนตัวที่สองนะครับผมกับอาวุธนี้ ส่วนอันที่สามเนี่ยเผื่อไว้เดี๋ยวตัวละครที่สามเรามา อืม คือแบบดองไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะได้มีให้ใช้นะครับผม เพราะว่าเงินก็ขี้เกียจแบบไปฟาร์มหาของแบบด่านเดิมๆซ้ำๆอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยว มันจะมีเนื้อเรื่องให้เราดูด้วยนะครับผมด่านบอส เดี๋ยวผมไปกดให้เพื่อนดูก่อนดีกว่า อ่าโอเคครับผมเนี่ยมันจะบอกว่าเหมือนแบบเราผ่านด่านไหนมาแล้วบ้างครับผมเราก็จะได้รางวัลในด่านนั้นๆนั้นมาแล้วก็เนี่ยมีประมาณนี้ เออแบบโอ้โหเนี่ยผจญภัยมันหลายๆด่านได้เป็นเหมือนรางวัลนะครับผม <laughs> นี่ก็แบบมันมีเนื้อเรื่องให้เสพด้วยผมก็เพิ่งสังเกตนะ อ่าครับผมนี่มาสู้บอสแล้วมา เดี๋ยวเราลองมาสู้บอสกันหน่อยดีกว่าไหม ผมจะหาจุดตั้งหลักก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะให้บอสมาจัดการเราเอง เฮ้ย โอ้โห โล่เหมือนกันเลยไงผมต้องเอา เอา เอาเขาเรียกว่าอะไรกันธนูมา เพราะว่าบอสมันต้องยิงธนูใส่ผมแน่ๆอะ <laughs> ดูดิ แล้วคือแบบมันไม่เข้าระยะประชิดเลยอ่ะ โอ้โห เฉียวหัว เฉียวหัว มันต้องการจะเล็งหัวผม โอ้ย เข้าแล้ว เข้าแล้ว ทะลุครับผม ทะลุบล็อกแล้ว หืม เด้งกันรัวๆครับผม <laughs> บอสนี่ก็คือโหดมากๆอ่ะ เรียบร้อยครับผม โอ้โห สิบคิว ผมจะสู้ได้ไหมเนี่ย ก็คือตอนนี้นะครับผม เราได้เพื่อนเข้ามาในทีมแล้วนะครับผม คนที่สาม อ่ะ ตอนนี้ผมก็เลือกไว้เรียบร้อยแล้วว่าผมจะเอาคนนี้แหละ โอเค เรียบร้อยครับผม แล้วก็จะบอกว่าการสู้บอสคือค่อนข้างยากเลยครับผม นี่ผมถึงกับต้องเปลี่ยนเกาะมา เพราะเป็นเกาะแบบโจมตีใกล้นะครับผม เพื่อที่จะได้มีประสิทธิภาพในการสู้บอส เออ แล้วตอนนี้คือแบบเราต้องปั๊มตังก่อนนะ ปั๊มตังเพื่อที่จะได้ เอาของมาอัปเกรดให้เพื่อนและผ่านด่านต่อๆไปนะครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ไปฟาร์มแล้วก็อัปเดตมาเรียบร้อยนะครับผม ก็ หลังจากจบด่านบอสไปก็คือ บอสค่อนข้างโหดนะใช่ไหมที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ปุ๊บหลังจากจบด่านบอสปุ๊บมันเหมือนมันจะวนกลับมาเป็นด่านเดิมๆนะครับผมก็คือพวกเป็นด่าน ปราสาทนะครับผมด่านไซบีเรียด่านนรกของนรกอะไรเงี้ยเออมันเป็นด่านเดิมๆก็เลยไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมก็แค่แบบความโหดมันเพิ่มขึ้นนั่นเอง โดยก็จะมีเป็นสาม วี ส สาม มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ อันดับสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสอง สอง สองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตตัวละครทีมเราก่อนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอ๋อเหลืออีกหกด่านเองนะครับผมเหลืออีกหกด่านก็น่าจะใกล้ๆ part สุดท้ายของเราแล้วนั่นเองนะครับผม อ่ะมาดูของอัปเดตกันหน่อยดีกว่าตอนนี้ผมก็อัปเกรดให้ตัวละครสุดโหดมากเลย ก็หลังจากตอนนั้นใช่ไหมครับผมที่มันอยู่ชุดอ่ะชุดประมาณตรงนี้ใช่ไหม เราผ่านด่านเรื่อยๆมามันก็มีชุดต่างๆมากมายจนมาถึงอัปเดตอันสุดท้ายนะครับผมอ่าเลยเลยเลย นี่นะครับผม ก็คือแบบเป็นของที่ดีเยี่ยมยอดนั่นเองครับผมอาวุธก็นี่เป็นเอ่อหอกยาวนะครับผมที่เราหามาให้เพื่อน แล้วก็ธนูเนี่ยบอกเลยว่าโหบอทใช้ธนูนี่คือค่อนข้างโหดมากครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อให้เพื่อนใช้หรือซื้อให้ตัวเองใช้เลยนะ แบบให้มันผ่านด่านไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาของที่แบบ number one อ่ะเออค่อยเอาตอนนั้นธนูนะ เราเน้นใช้โจมตีใกล้ไปก่อนดีกว่าแล้วก็หาเกาะดีๆให้เพื่อน ก็สำหรับเอ่อ part นี้ part ที่เท่าไหร่นะ <laughs> ลืมอีกแล้วเออก็ก็คงมีการอัปเดตเท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับเกม Arcane นะครับผมและเดี๋ยวเหลืออีกหกด่านของเราอ่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเพื่อนๆดูแล้วกัน คืออย่างที่บอกไปว่าในเกมไม่ค่อยมีการ อะไรมากเนาะเพราะแค่สู้กันผ่านด่านเท่านั้นเองแล้วก็มีด่านเดิมๆด้วยผมก็เปลี่ยนเป็นการอัปเดตอาวุธให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย